ทุกคนครับ เร็วๆนี้ผมจะออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของงานออนไลน์ของผมทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งในนั้นก็มี Shutterstock เป็นส่วนร่วมด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็มาเหมือนเดิมนะครับสำหรับอัปเดตภาพที่ขายได้รายสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองหรือสามแล้วก็ไม่แน่ใจช่างมัน แต่เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับผม ก็คือเราจะมาอัปเดตตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันจันทร์ วันจันทร์นี้ วันจันทร์ที่แล้ว มาถึงวัน วันจันทร์นี้นะครับ โอเค พูดกันแบบมั่วซั่วนะ ขออภัยด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ฟัง แล้วก็อย่างที่กล่าวไปต้นคลิปนะครับ ว่าผมเนี่ยกำลังจะออกรถป้ายแดงคันเล็กๆคันหนึ่งนะครับ ไม่ได้แพงมากนะ บอกไว้ก่อน แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมาจากน้ำพักน้ำแรงของผมเอง จากการทำงานออนไลน์ทุกอย่างนะครับ statement ไม่ว่าอะไรต่างๆนะ ผมใช้ของงานออนไลน์หมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะรอติดตามนะครับ จะเอามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับช่างภาพสต็อก แล้วก็สายงานออนไลน์ทุกคนนะ ว่าเราเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อรถได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการช้าเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลยว่าสัปดาห์นี้ผมขายภาพอะไรได้บ้างนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ
โอเคครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงว่าวันจันทร์ที่แล้วเป็นวันที่เท่าไหร่ เอ่อ เป็นวันที่ สิบสี่ นะครับ เราจะดูตั้งแต่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ สรุปรายได้ อืม อืม รอสักครู่นะฮะ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นะครับ วันที่ สิบสี่ มี เจ็ด โหลดนะครับ ก็มีภาพ background สีดำ ขายไปได้ถึง สาม โหลดในวันเดียวนะครับ ศูนย์จุดสี่เจ็ด เหรียญนะครับ แล้วก็ภาพ background pink gold หนึ่ง โหลด ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็ภาพ ภาพน้ำนะครับ ภาพน้ำเก่าๆนะครับ หนึ่ง โหลด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภาพน้ำนิดนึง น่าจะเป็นภาพเก่าก็เลยเปิดให้ดูหน่อยนึงนะฮะ อ่า ก็เป็นภาพน้ำดูสิครับว่าผมไม่ได้รีทัชอะไรเลย ส่งไปแบบธรรมชาตินะครับ หยดน้ำบางหยดก็ออกมาข้างนอกโหลน้ำมันก็ยังขายได้อยู่นะ ระดับกลางเนาะ ก็คือไม่ได้ใช้บ่อยมาก ก็ใช้บ่อย เขาเขียนว่าใช้บ่อยนะ แต่ แต่ยอดโหลดก็ไม่ได้เยอะนะภาพนี้ แล้วก็ background สีม่วงนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะดูแบบว่าคลิป อี พี อัปเดตภาพขายได้รายวันกันแล้วเนาะ แต่ว่าหลังจากเนี้ยผมขออนุญาตกลับมาทำเหมือนเดิมดีกว่า เพราะว่าผมอัพเยอะเนี่ยเหมือนยอดติดตามผมหายนะครับ ก็อาทิตย์ละครั้งเนาะสำหรับอัปเดตภาพนะ แต่ถ้ามีคอนเทนต์พิเศษอาจจะเสริมสักหนึ่งคลิปนะครับ ใน ในสัปดาห์หนึ่งประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็ภาพ background สีม่วงนะครับ ใช้บ่อย แต่เพิ่งขายได้โหลดเดียว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำว่าใช้บ่อยของเขานี่ความหมายมันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็ภาพเทียนนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูภาพเทียนสักนิดนึงแล้วกัน เทียนยังไม่ได้ถ่ายเพิ่มเลยนะครับ เป็นจะเกือบหลายเดือนแล้วแหละ ครึ่งปีน่าจะได้แล้วแหละ ยังขายได้เลยนะครับ มีการใช้งานสูงนะครับ ไปกันต่อวันที่ สิบห้า ก็มีเจ็ดโหลดเหมือนกัน ราคาเท่ากันเลย ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะ ราคารวมต่อวันน่ะ ก็มีภาพเทียนเก่าๆนะ background อีกแล้ว background เดิมเลยรหัส เนี่ยดูรหัสข้างหลังว่าตรงเนี้ยเจอบ่อยมากว่าขายได้ดีนะครับ ผมก็เลยส่งทุกวันเลยนะครับ ภาพ background สีดำ แล้วก็ภาพน้ำ ภาพ background สีดำในเซตเดียวกันนะครับ ก็ขายได้อีก อันนี้ภาพเทียนนะครับ ไหนดูซิ โอ้โห ดูดิ เทียนไม่ได้สวยเลยนะ ไม่มีความแบบไปในทิศทางเดียวกันเลย แต่ก็ยังขายได้นะฮะ อ่า ภาพน้ำ ภาพน้ำอันรูปนี้นะฮะ ผมก็ลบ ลบ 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 แบบว่า คือให้มันเป็นเส้นน้ำอย่างเดียวเนาะ ที่เหลือเป็นสีขาว แต่ว่าก็ลบไม่เกลี้ยงนะเนี่ย แต่ก็ยังขายได้ ภาพมอด ภาพปลวกนะครับ อันนี้ที่เหลือก็เป็น background สีดำกับ background pink gold นะครับ ภาพไหนเห็นบ่อยผมก็จะไม่เปิดเนาะ อ่า อันนี้เป็นรูปแบบว่าเป็น เป็นพื้น พื้นผิวตู้ที่มันมีมอด มีปลวกอะไรพวกนี้นะครับ ขึ้นแล้วมันเก่าแล้วนะฮะ ไปกันต่อวันที่ สิบหก นะครับ วันที่ สิบหก มีเก้าโหลดนะครับ ช่วงนี้โหลดจะราคาไม่สูงนะ อ่า รูปนี้เปิด เปิดให้ดูแล้วนะ ในคลิปก่อนหน้านี้ background รูปน้ำ อ่ะ ประมาณนี้ ให้ดูประมาณนี้ เพราะว่าไม่ได้มีรูปไหนโดดเด่นขึ้นมา รูปน้ำเก่าๆนะฮะ อย่างเงี้ย คล้ายๆกันทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ สิบหก นะ ไป สิบเจ็ด ครับ ก็มีภาพผ้าเป็นริ้วๆนะครับ ภาพนี้ background สีดำล้วน เห็นไหม ดูดิ ในวันเดียว background สีดำตั้งสามรูปเนี่ยทุกคน แล้วก็ background ผ้าสีขาวนี้ก็เป็นริ้วๆเหมือนกัน อันนี้ไม่ต้องเปิดแล้วนะ เราเปิดอันนี้ดีกว่า สีเขียว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมทำด้วยไอ้ gradient หรือเปล่า วาดขึ้นมาเองหรือเปล่า เนาะ แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกัน ก็ขายได้โหลดแรกนะครับ วันที่ สิบแปด <coughs> สิบแปด โอเค สิบแปด มีภาพนี้นะครับ ไอ้สองภาพแรกไม่ต้องดูแล้วนะ หมวดเดิมนี้ ภาพนี้ถ่ายไว้ปีที่แล้วมั้ง เออ เพิ่งขายออกโหลดแรกนะครับ แก้วกาแฟแล้วก็ทำประมาณเนี้ย จิ้มจิ้มอะไรก็ไม่รู้เนาะ ก็คือได้โหลดแล้วนะครับ ก็ดีใจครับ ถึงมันจะราคาไม่สูงแล้วก็ได้แค่โหลดเดียวนะฮะ แล้วก็รูปเทียนรูปนี้ก็เห็นกันบ่อยแล้วเนาะ วันนี้ สิบแปด สิบเก้า อ่า วันที่ ยี่สิบ หายไปไหนเนี่ย อ๋อ ยี่สิบ วันนี้มันยังไม่ ยังไม่เกินวันนะ วันที่ สิบเก้า ก็ได้มาสองโหลดนี่ ข้างบนไม่ต้องไปดูเพราะเราเห็นบ่อยละ อันนี้นะครับ เพิ่งขายได้นะครับ แล้วก็วันนี้ผมกะว่าจะวาดลงขายอีกนะครับ มันไม่ใช่วาดอะ มันเป็นการสาดสีมั่วๆนะฮะ เป็นภาพสีน้ำนะครับ แล้วเราก็เอาพู่กันใช่ไหม สาดลงไปอย่างเงี้ย มันให้มันเป็นเส้นๆอะไรเป่าๆประมาณนี้นะครับ ก็ขายได้แล้วนะครับ ส่งไปตั้งนานแล้ว คิดว่าจะขายไม่ได้แล้ว โอเค นี่ก็ประมาณนี้ ตอนนี้มี เจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ สำหรับ Shutterstock ของผม เดี๋ยวเราไปดู Adobe เลย มันช้านะ Adobe ก็เรื่อยๆเนาะ เดี๋ยวเราดูตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เหมือนกันนะครับ วันที่ สิบสี่ นะครับ เดือน สิบเอ็ด ไปกันเลย โอ้โห background สีดำจอง สอง อันข้างบนนะฮะ ศูนย์จุดสามสาม ศูนย์จุดสองสาม นะครับ background อันนี้วาดขึ้นมาเองก็ขายดีนะครับ แนวสตูดิโอนิดๆนะครับ ศูนย์จุดสามสาม ผ้าเป็นริ้วๆสีชมพูนี้ก็เริ่มขายดี น้ำใส่สีผสมอาหาร background สีดำ นี่ภาพ bubble ที่สร้างขึ้นมาเอง background สีดำอีกแล้ว background สีดำคลองอีกแล้วนะครับ แล้วก็ผ้าเป็นริ้วๆสีฟ้าน้ำเงินนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็ไม่เยอะมากก็ทรงๆนะครับ ตอนนี้ก็มี สามสิบสี่ เหรียญนะครับ สำหรับ Adobe Stock ก็ประมาณนี้ครับ
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็โหลดอาจจะทรงๆนิดนึงนะครับ แต่ก็ทำกันต่อไปนะครับ ก็มีภาพใหม่ๆบ้าง ภาพเก่าๆที่ไม่เคยขายได้ก็มีขายได้บ้างนะครับ ใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อยอดในงาน YouTube ของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ